ก็คือไม่ต้องนั่นเพราะเสียงมันจะกวน
อือฮึ
อ่ะ
เปล่าผมอยู่น่านพี่มาเที่ยวกับเติ้ลกับเพื่อนๆ ครับ ครับ
ฮัลโหล เราอยู่ที่ไหนกันมาจำได้ไหมเนี่ยนั่งรถหลับมาตลอดเลย
รู้แต่ว่าไปจังหวัดน่าน
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าเราอยู่ไหน
อำเภอปัวอย่างเดียว
ยังไม่ถึงปัวแม่นี่คือบ่อเกลือข้างหลังเนี่ยนะ
บ่อเกลือ
เขาอยู่เรียกว่าร้านหยุดเวลาเป็นไงคะกว่าจะขึ้นมาสนุกไหมแม่
โอ้สนุกก็สนุกเสียวก็เสียวโอ้โหเสียวมาก
สูงใช่ไหมค่ะ
สูงมาก
<laughs> ก็วิววันนี้นะคะถ้ามาหน้าฝนก็จะเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเนาะแต่ว่าหน้าหนาวก็จะแห้งๆไปหน่อยนะคะตอนนี้เราอยู่อำเภอบ่อเกลือตรงนี้คือสปันหมู่บ้านสปันด้านบนเป็นวัดสปันนะคะก็ลักพาตัวนะคะทริปเขาเรียกพาแม่นะคะหนี <laughs> เที่ยวด้วยวัยนี้แล้วมาให้มาอีกมาไหมเนี่ย
ก็เป็นคนบอกแม่บอกแม่ไปเที่ยวกันเถอะแต่ไม่ได้บอกไปไหนอะถูกหลอกมา
อ่ะถูกหลอกมาเดี๋ยวติดใจนะคะจะพาปล่อยไว้บนดอยนี้เลยเป็นไงเมื่อเช้าตื่นมาพร้อมหมอก
บอกไปเรื่อยๆอะ โอ้โหเมื่อเช้ามีความสุขมากเลยอะ หมอกคลุม
<laughs>
อ่า
จะไม่เอาแม่กลับกรุงเทพแล้วนะคะเราก็จะอยู่ตามป่าตามเขาเรื่อยไปกว่าจะขึ้นมานี่ก็ชันพอสมควรเนาะทั้งนู้นมีแม่น้ำเมื่อมีริมน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็ทิวเขานะคะก็นี่เป็นร้านกาแฟที่ทุกคนต้องแวะเนาะหยุดเวลาหยุดนี่เลยไหมแม่
เปิดห้องมา หยุดนี่เหรอ หยุดสักครึ่งวัน
นอนเลย จ้ะ
อ่า ค่ะก็น่ารักค่ะเป็น
เอาสั้นๆดีงามร้อน <laughs> เรียกพูดร้อน อ่ะ แม่เอาแบบสาวๆบ้างมาพ่นไอ
นะ อ๋อเออ